อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink กันต่อค่ะ หลังจากที่เห็นคลิปล่าสุดนะคะ เรียกว่าพี่ฮุนนั้นทำดีมากๆค่ะ ขณะที่เต้นกันกับน้องลิซ่านะ จนเพลงใกล้จะจบค่ะ ก็มีการดึงเอาน้องแชงนะคะออกมาจากมุมกล้องไปเลยสิคะ แหมแหมตัวติดกันตลอดเลยนะคะ คู่นี้ลิชแชงค่ะ ถ้าไม่มีผู้จัดการหลุดโป๊ะนะคะ ก็ต้องให้ค่ะบริการนะคะใช้กำลังแบบนี้สินะ เราถึงจะได้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วโรเซ่ค่ะเธอก็อยู่ตรงนั้นนั่นเองนะคะจริงๆเนี่ยก็คิดว่าสาวๆค่ะ ก็น่าจะอยู่ด้วยกันนะคะตลอดค่ะ แล้วก็รู้จักกันหมดด้วยนะคะ อย่างล่าสุดค่ะโรเซ่ค่ะ เธอมีการไปพักที่ Paradise City ใช่ไหมมีการถ่ายภาพภาพนี้นะคะ เอามาฝากให้บลิงได้ดูค่ะ ก็จะเห็นว่านะคะเพื่อนสนิทของพี่จีซูด้วยเหมือนกันนะคะ เธอมีการลงภาพนะคะ เล่นน้ำอยู่ริมสระค่ะ บรรยากาศก็คล้ายๆกับ Paradise City ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญค่ะล่าสุดนะคะ ก็เห็นพี่ซูจินนะคะ เพื่อนสนิทของพี่จีซูคนนี้เนี่ยแหละค่ะ เธอค่ะก็มีการนะคะมาอัปเดตด้วยนะคะว่าเจนนี่ค่ะมีการส่ง Gentle Monster นะคะไปเป็นของขวัญให้กับเธอด้วยเหมือนกันนะคะ โอ้แสดงว่าเพื่อนของพี่จีซูก็รู้จักนะคะเจนนี่ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เผลอๆก็คงจะรู้จักกันหมดนั่นแหละค่ะ เพราะว่าวันที่โรเซ่นะจัดชุดบิกินี่นะคะลงเล่นน้ำริมสระเนี่ย เธอค่ะก็มีการแท็กหานะคะคุณแอชลีย์ชอยนะเพื่อนสนิทของเธอด้วยเหมือนกันค่ะ คือมันไม่มีภาพคู่นะแต่มีการแท็กหากันนะคะ ไม่เคยนะคะมีภาพแบบรวมแก๊งนะคะ แต่ว่าเจนนี่ค่ะก็มีการส่งของเนี่ยเอ่อเอาไปให้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือที่เหลือมันก็คงจะต้องเดากันเอาเองแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นแบบภาพรวมแบบว่าถ่ายรวมกันทั้งหมดเนี่ยคงจะยากนะคะ ถ้าสาวๆเธอไม่เอามาลงเองนะคะ หรือว่าอย่างวันนี้เนี่ยถ้าพี่ฮุนนะคะไม่มีการดึงเอาโรเซ่ออกมา เราก็จะไม่รู้เลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอแค่ยืนอยู่หลังกล้องตรงนั้นเท่านั้นเองนะคะ แต่ส่วนตัวก็คิดว่าเด็กๆคงจะสนิทกันค่ะ และก็รู้จักกันหมดนะคะ ก็แค่จะออกสื่อหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ อันนี้ก็พอดีว่าไปเห็นจากใน ไอ จี Story ของพวกเธอนะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า